สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะคะ ครูชินจังนอนวัดคืนแรก เตรียมบวชทดแทนคุณพ่อแม่ เข้านาคนอนวัดคืนแรก ครูชินจังโตเกียวมิวสิกเตรียมบวชแทนคุณพ่อแม่ที่จังหวัดชัยภูมิ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นเจ้าภาพร่วม งานนี้ เอฟ ซี ส่งเหรียญโปรยทานเยอะถึง ยี่สิบเจ็ด ตะกร้า พร้อมรถแห่หมอลำดังจัดเต็ม ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขออภัยหากไม่ได้ไปเรียนเชิญด้วยตัวเองนะครับ วันที่ สิบ พฤศจิกา บ่ายรถแห่ชวมิตร ตอนเย็นหมอลำอีสานนครศิลป์ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน เช้ารถแห่มีตังมิวสิก ขอขอบคุณเจ้าภาพใหญ่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอบคุณรถแห่มีตัง และแม่วรา แม่กุลเสียโตด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมทำบุญงานอุปสมบทผมในครั้งนี้ด้วยนะครับ เจอกัน แฮชแท็กบ้านหนองสาง อำเภอแก่งค้อ จังหวัดชัยภูมิครับ โดยครูชินจังโพสต์ข้อความระบุว่า เข้านาคนอนวัดคืนแรกครับ คืนเจ็ดค่ำเดือนสิบสอง หลังจากนั้นก็มีแม่ๆแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์อาทิ ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ นอนได้ไหมคนเดียวต้องมีตาภาพไปเป็นพี่เลี้ยงด้วยไหมนาคชินจัง ปลื้มใจแทนพ่อแม่ด้วยเด้บาดนี้ สาธุอนุโมทนานำเด้อนาคชินจัง อยากไปร่วมงานบวชลูกชายอยู่ แต่ติดงานกฐินที่บ้านขออนุโมทนาสาธุเด้อครับ ตั้งใจเอาเด้อครู พักโซเชียลก่อนจิตใจจะได้สงบ อนุโมทนาสาธุบุญค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะคะ